<laughs> หนึ่ง
ตอนนี้แลกเงินไว้สี่ล้าน สี่ล้านแปด
หนึ่ง
ที่เห็นข้ามสะพานไปขวามือก็คือโรงแรมแกรนด์จำปาสักนะครับ เวลามีแขกมีอะไรมาก็จะพักโรงแรมนี้เป็นหลักเลยนะครับส่วนทางจีนได้นะครับเพราะตอนนี้ก็สูงมากนะครับ รถท้องถิ่นสวนลงไป
ไปสบายเลยนะครับ อ๋อ สวัสดีครับ ผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ พบกัน อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็น อี พี ของการเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สู่ด่านช่องเม็กนะครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทริปนี้ก็จะไปรวมตัวกันที่หน้าหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บริเวณลานของบิ๊กซีนะครับ มีพิธีการ เปิดงานนะครับ แล้วก็ปล่อยขบวนนะครับ เดินทางมุ่งสู่ด่านช่องเม็กนะครับ ติดตามมานะครับว่าการเดินทางเส้นทางการเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีผ่านจุดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาทีกันแน่นะครับ ในการเดินทางหากท่านผู้ชมสนใจนะครับ อยากจะไปเที่ยวนะครับ ข้ามฝั่ง ไปยังฝั่งสปป.ลาวนะครับ เพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับ มีพิธีการอย่างไรบ้างนะครับ พอไปถึงด่าน ผ่อนปลนนะครับ เขาเรียกด่านอะไรไม่รู้ <laughs> ด่านช่องเม็กนะครับ เราจะมีขั้นตอนวิธีการทำหนังสือเพื่อที่จะนำรถออกนอกราชอาณาจักรอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณลานบิ๊กซีนะครับ หน้าหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กลุ่มที่จะเดินทางข้ามฝั่งก็ทยอยรวมกลุ่มกันมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาดูครับอย่างคันนี้ครับอ่าคันนี้คันนี้ก็เดินทางข้ามนะครับคันนี้รถที่ผมขับ เดี๋ยวพาไปดู ภายในพิธีการเปิดนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผมโดยส่วนมากนะครับก็จะเป็น Land Cruiser VX แปดสิบ นะครับ กลุ่มจังหวัดอุบลราชธานีรวมกับ มีนบุรีนะครับ ผมกาฬสินธุ์บ้างเล็กน้อย โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาสัมภาษณ์ท่านประธานนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์
สวัสดีครับอาจารย์นุนอนนา
อ่าตอนนี้นะครับก็จะมีท่านประธานสมยงนะครับ เป็นหัวหน้าทีมในในการเดินทางทริปนี้ใช่ไหมครับ
เป็นผู้
เป็นผู้
ความคิดที่เริ่มที่จะไป
ความคิดดีเริ่ม
ออกไปเที่ยวต่างประเทศ
ต่างประเทศนะครับครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรก
ในรอบกี่ปีครับ
นะครับ ในรอบสามปีนะครับ
สามปีนะครับ ที่ประเทศติด
คือ
นะครับผมตอนนี้ก็คือผมขออนุญาตแผนงานคร่าวๆวันนี้นะครับ เราจะเดินทางไปอย่างไรบ้างครับ
ครับผมก็วันนี้เรามาทำการปล่อยตัวที่หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนำโดยท่านประธานหอการค้า แล้วก็ประธานที่จะมาปล่อยท่านรองผู้ว่า
รองผู้ว่านะครับ
ที่จะมาปล่อยขบวนนะครับ คาราวานออฟโรดนะครับที่จะไปท่องเที่ยวลาวใต้
ลาวใต้ครับผม
นะครับ วันนี้ก็เป้าหมายก็จะออกจากนี้ประมาณสักแปดโมงครึ่งประมาณนี้นะครับก็จะเดินทางไปที่ด่านช่องเม็กนะ ก็ทำพิธีการ ทางด่านศุลกากรก็ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับหรือชั่วโมงกว่าๆนะครับ
ครับ ชั่วโมงกว่าๆนะครับกับรถขบวนที่เราไปเนี่ยจำนวนรถกี่คันครับ
ครับ ใช่ครับจำนวนสิบแปดคันครับทั้งหมดสิบแปด
สิบแปดคันนะครับทั้งหมดสิบแปดคันไม่รวมรถช่างพงช่างภาพ
แปด ใช่ครับใช่ครับไม่รวมรถไกด์
อ๋อก็ โอเคครับผมโอเค
ครับ เดี๋ยวเจอกันที่ฝั่งลาว
ครับก็เดี๋ยวเจอกันที่ฝั่งลาวนะครับผมโอเคครับ
แปดสิบ นะครับที่จัดทริปคาราวานในครั้งนี้นะครับคาราวานท่องเที่ยวในชื่อทริปว่าสบายดีมีนบุรีจำปาสักนะครับซึ่งวันนี้มีรถคณะทั้งหมด สิบแปด คันนะครับ
ได้มาร่วมกับทุกท่าน ในการเปิดและก็ปล่อยนะครับ คาราวาน Off road ทริปสบายดีมีนบุรีจำปาสัก
ภาพนะคะหนึ่งสอง
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับพิธีการปล่อยตัวของทีมคาราวานท่องเที่ยวสปป.ลาวต่อไปนะครับเราก็จะเดินทางตามเส้นถนนสถิตพิมานการนะครับไปจนถึงด่านช่องเม็กนะครับเราจะใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีแล้วก็เป็นระยะทางกี่กิโลก็ติดตามเลยครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางจาก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผ่านอำเภอวารินชำราบเป็นบางส่วนนะครับ เข้าเขต อำเภอสว่างวีระวงศ์แล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ซึ่งอำเภอพิบูลมังสาหารก็จะมีของฝากที่ขึ้นชื่อนะครับ อย่างเช่นซาลาเปาพิบูลนะครับ ขึ้นชื่อลือนามเลยนะครับ ถ้าใครผ่านเส้นนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ฟังทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นร้านซาลาเปานะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ก็จะเป็นร้านที่อร่อยแล้วก็ อร่อยนิดนึงนะครับผมก็ต้องเลือกนะครับ ถ้าเป็นคนที่เขาเดินทางบ่อยเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าร้านไหนอร่อยนะครับ เราสังเกตได้ง่ายก็คือถ้ารถจอดติดยาวแสดงว่าร้านนั้นอร่อยนะครับ แล้วก็อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ในตัวอำเภอก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอย่างแก่งสะพือนะครับ แก่ง ดังคำขวัญที่ว่าแก่งทรายหาดหิน แก่งทรายหาดหิน
แก่งทรายหาดหิน
ก็คือแก่งสะพือของอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ โอเค มาจังหวัดอุบลแล้วไม่มีคำขวัญจังหวัดอุบลเป็นไปได้อย่างไรนะครับอ่าคำขวัญจังหวัดอุบลนะครับ ก็เมืองดอกบัวงามนะครับ แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชใฝ่ธรรม งานล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น อะไรต่อ
ทำไม
แดนดิน ไอ้ตายแล้วคำขวัญจังหวัดตัวเอง อะไรต่อ เอ็ก เฮ้ย
Google Google Google
Google เนี่ย ทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น แดนดินอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล <laughs> อ๋อตกม้าตายนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ด้านหน้าขวามือผมก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตท <laughs> นี่นะครับ หลังจากปั๊มน้ำมันไปนะครับ ก็จะเป็นร้านซาลาเปาเรียงรายเป็นสาย ทานเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ เจ๊นางซาลาเปานะครับ นะอ่าสปอนเซอร์ต้องเข้านะครับซาลาเปาคุณยาย คุณยายอีทอยู่ข้างกัน มาทีไรไม่ได้กินสักทีนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมโอเค แล้วก็วัดที่สวยงามนะครับของอำเภอพิบูลมังสาหารก็จะเป็นวัดภูเขาแก้วนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมองเห็น ยอดอุโบสถนะครับผมของวัดภูเขาแก้วนะครับ หลังจากที่ถึงอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาไปตามถนนสถิตพิมานการนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สองข้างทางจะมีอะไรบ้างให้เราแวะชมนะครับ เราก็ติดตามไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนสิรินธรนะครับ ผมหาดพัทยาสมอนนะครับ พัทยาน้อย นะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ตามขบวนติดแล้วนะครับ ผมเจอกันครับที่อำเภอสิรินธรนะครับ เลี้ยวขวา อ่านะครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินทางผ่านอำเภอสิรินธรผ่านเขื่อนสิรินธรมาแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ด่านช่องเม็กนะครับ ผมตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตแยกขบวนนะครับ ผมจะนำรถไปเติมแก๊สก่อนนะครับ เพราะว่าข้ามฝั่งไปแล้วหาปั๊มแก๊สเติมได้ยากมากนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมานะครับ ผมผมจะแนะนำก็คือ เราเติมแก๊สเติมน้ำมันจากตัวจังหวัดวิ่งมานะครับ วิ่งแก๊สมานะครับ ก่อนจะข้ามฝั่งนะครับ ก็จะไปเติมแก๊สก่อนนะครับ ที่ทางไป อำเภอบุญทริกนะครับ ก่อนถึงด่านช่องเม็กเนี่ยนะครับ มันจะมีทางเลี้ยวขวานะครับ ให้เราออกขวาไปนะครับ ไปเติมแก๊ส เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ปั๊มแก๊สปั๊มสุดท้ายของอำเภอสิรินธรนะครับ ก่อนข้ามฝั่งนะครับสำหรับรถยนต์นะครับที่ใช้แก๊สรถยนต์นะครับ ตัวนี้ปั๊มเป็นปั๊ม แอล พี จี นะครับมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เลี้ยวขวา นะครับ ขวาตัวนี้แยก มีไฟแดงไหมน่าจะขวา แยก วัดใจแล้วครับ เอามา เอามาแล้วนะครับนี่กระบวนวิ่งกลับมาหนึ่งคันแสดงว่าเติมเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูที่ปั๊มแก๊สนะครับเลี้ยวขวามา หลังจากเลี้ยวขวามานะครับโดยประมาณสามร้อยเมตรนะครับปั๊มแก๊สก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับตอนนี้ก็เป็นปั๊มสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะข้ามฝั่งไปทางสปป.ลาวนะครับราคาแก๊สตอนนี้นะครับอยู่ที่อุบลสิบห้าบาทสามสิบเก้าสตางค์นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราไปเติมแก๊สกันครับครับตอนนี้ก็ด้านหน้าของผมก็คือด่านช่องเม็กนะครับผมที่เราจะข้ามไปยังสปป.ลาวนะครับตอนนี้รถขบวนผ่านไปหมดแล้วครับเหลืออยู่สามคันนะครับก็ไปตั้งรออยู่ที่ตรงหน้าด่านนะครับตอนนี้ก็คือในส่วนของทีมไกด์นะครับได้เตรียมเอกสารยื่นฝั่ง ทาง ด่านตม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยต้องรอคิวเข้า ก็จะสะดวกสบายนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับมาไม่มีทีมไกด์เนี่ยนะครับ เราต้องประสานงานนำรถไปขอวีซ่านะครับ เพื่อที่จะนำรถข้าม ออกนอกราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเอกสารของคนนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเราข้ามเฉพาะด่านไปที่ ปากเซ นะครับ เราก็ไม่ต้องทำพาสปอร์ต นะครับ
หนึ่งสอง อีกรูปครับ หนึ่งสอง
สบายดีครับสบายดี ครับเมื่อกี้ก็ท่านประธานหอการค้านะครับ คุณมงคลจุลทัศน์ก็ได้ไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่ด่านนะครับ <laughs> ก็เอาของเยี่ยมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนเดินทางข้ามไปเที่ยวที่สปป.ลาวนะครับ เส้นทางเดินทางจากด่านช่องเม็กนะครับ ไปถึงที่พักนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ เราจะพักกันที่ไหนนะครับ เราจะกินข้าวกับอะไรนะครับ ติดตามชมนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถึงด่านช่องเม็กก็จะใช้เวลาโดยประมาณนะครับสองชั่วโมงนะครับ มีการจอดแวะปั๊มบ้างนะครับ แต่ถ้าเราเดินทางแบบ ยาวเลยนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงนะครับ จากจังหวัดอุบลราชธานีถึงด่านช่องเม็กนะครับ แล้วก็เวลาโดยประมาณนะครับ กระบวนรถ สิบแปด สิบเก้า คันนะครับ ในการยื่นเอกสารนะครับที่จะข้ามพรมแดนเนี่ยนะครับ ใช้เวลาโดย ราวๆประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ เพราะว่ากระบวนของเรารถก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ถ้าเรามาเป็นคณะเล็กนะครับ ก็ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะครับผม โอเคครับ บรรยากาศนั่งรอนะครับ กระบวนการก็จะมีนะครับ อ่า มี อ่า เพื่อนบ้านนะครับ แม่ค้านะครับ เดินตามรถเรานะครับ ก็จะมานำเสนอซิมนะครับ เราสามารถซื้อได้นะครับ สอบถามกับคนที่เขาเดินทางมานะครับ ว่า ราคาเท่าไหร่ แล้วก็วิธีการเติม
เอาไว้จะจ่ายปี
อ่า ตอนนี้ก็เป็น โอ้
ปี
หนึ่งแสน
สี่ล้าน ตอนนี้แลกเงินไว้สี่ล้าน
หนึ่ง
สี่ล้านแปด
นี่
จ่ายหมดเด้อ
ตอนนี้ก็ผมได้มาห้าแสนนะครับ เป็นโบนัสประจำปีของ
เอาไปล้านหนึ่งไว้เอาถือไว้ เอาแถมให้อีก
อืม
ล้านหนึ่งเอาถือไว้ล้านหนึ่งเด้อ
ก็ อีกอีก อ่าห้าแสนนะครับ ตอนนี้เราก็ ก็จะใช้ เป็นเงินกีบนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการ จ่ายค่าปี้นะครับ <laughs> จ่ายค่าปี้นะครับ ค่าปี้ก็คือค่าตั๋วที่จะผ่าน บางทีก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว บางทีก็จะเป็นค่าถนนเหมือนกับบ้านเรานะครับ ที่เป็นค่าทางด่วนนะครับ ตัวนี้ก็ แลกเป็นเงิน สกุลกีบนะครับ เป็นเงินสกุลลาวนะครับ เห็นมูลค่า หนึ่งแสนกีบนะครับ แต่ถ้าคิดเป็นเงินไทย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอัตราการแลกเปลี่ยนตอนนี้ เท่าไหร่นะครับ แต่ของที่ผมเคยข้ามไปนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เราถือเงินไปประมาณนี้นะครับ ซื้อ เป๊ปซี่ ซื้อโค้ก เอ็ม ร้อยห้าสิบ สมัยนั้นขวดละ สิบแปด บาท ขวดละ ยี่สิบ บาทนะครับ บ้านเราขาย สิบ บาทนะครับ หรือว่าเป็นคนต่างชาติมั้งครับ เขาก็ขายประมาณนั้น แต่เขาก็ขายราคาถามไกด์ก็เขาก็จะขายราคาประมาณนั้น เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ช่วงที่รอคณะนะครับ
และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นการเขาเรียกอะไรการผลัดเปลี่ยนนะครับ ความรู้สึกนะครับ ก็คือการขับรถเลนขวานะครับ ซึ่งเราถนัดขับรถเลนซ้ายเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เราต้องมี co-driver นะครับ นั่งประกบอีกด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับ รถวิ่งสวนนะครับ เวลาเราจะแซงอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อแรกๆก็จะเป็นสับสนนะครับ ครั้งก่อนที่ผมมาเที่ยวก็นำรถเข้ามาเนี่ยแหละครับ ต่อจากนี้ไปจนถึงปากเซนะครับ เราก็สร้างความคุ้นเคยนะครับ กับการขับรถเลนขวานะครับ ตอนนี้ก็มันก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ เยอะมาก แล้วก็จะเป็นรถเจ้าถิ่นนะครับ รถพื้นบ้าน มอไซค์บ้าง รถไถนาบ้างนะครับ ที่ขับสวน ตัวนี้ก็ใช้ความระมัดระวังในการขับรถนะครับ อ่า แล้วก็เท่าที่ทราบมาก็คือกฎหมายบ้านเขานะครับ อ่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะประกันตัวได้นะครับ ต้องเคลียร์ให้จบก่อนถึงข้ามฝั่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุบัติเหตุเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็น อ่า สัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ พวกนี้ อ่า เราข้ามฝั่งมากฎหมายค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ หลังจากที่เราผ่านด่านช่องเม็กมานะครับ หรือเอ่อทางสปป.ลาวนะครับ ทาง เนี่ยเขาจะเรียกด่านวังเต่านะครับ พอออกจากด่านวังเต่าได้ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ เราก็จะไปเจอด่านตรวจรถนะครับ คือรถที่จะเข้าด่านนะครับ ต้องเขาจะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปรถทุกคัน และก็คนขับรถกระจกลงนะครับ หลังจากที่ผ่านด่านช่องเม็กมานะครับ ใกล้ๆครับผมประมาณถ้าผมดูไม่ผิดประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ก็จะมีด่านอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นด่านตรวจรถนะครับ ผมก็คือกฎข้อห้ามก็คือห้ามถ่ายภาพนะครับ ถ่ายบันทึกภาพวิดีโอถ่ายภาพนิ่งนะครับ ตอนที่รถเข้าด่านนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่กฎหมายฝั่งนี้เขาจะมีแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้ผมก็เลยต้อง เอามาฝากก่อนนะครับ ก่อนที่รถจะเข้าได้ที่ด่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบ อี พี เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตาม อี พี หน้านะครับ เราจะไปทานข้าวเที่ยงกันที่ แพน้ำเพชรนะครับ เป็นแพที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ เขาบอกมาว่ามีปลาโขงแบบสดๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปกิน ปลาแม่น้ำโขงนะครับ ที่แพน้ำเพชรนะครับ อี พี หน้าฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมอาจารย์นุลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ ARB อุบล สี่คูณสี่ Accessory ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ARB Thailand สนับสนุน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับสำหรับขบวนทริปเดินทางนะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างที่แน่นๆหนึบๆต้องโอแมนอีมูแค่นี้ครับผมลาแล้วครับผมสวัสดีครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นร้านปิ้งแบ่นะครับ หรือว่าเนื้อแพะนะครับ